โปรโมชั่นใหม่ราคาโดนจาก Overtopup ราคา 1,800 ได้ถึง 12,000 FIFA Point โอ้โห ราคานี้ถูกมากๆนะครับทุกคนสำหรับชาว PC และใช่ครับ นอกเหนือจากเกม FIFA เนี่ย Overtopup เขารับเติมเกมอื่นด้วยนะไม่ว่าจะเป็นเกมมือถืออย่าง FIFA Mobile NBA UFC แล้วก็เกมกีฬาอื่นๆอีกมากมายนะทุกคน ถ้าหากว่าสนใจเนี่ยก็กดไปที่คลิกลิงก์ด้านล่าง หรือว่าแอดไลน์ไปที่ Overtopup ทางที่ผมโชว์บนรูปนี้ได้เลยนะครับ เอาละครับแล้วชาว PlayStation ก็ไม่ต้องไปน้อยใจอะไรนะเพราะว่ามี FIFA Coin ให้เหมือนกันครับ กับ Rich Boy นะครับ ปลอดภัยรวดเร็วแล้วก็เขาก็เทรดให้ผมตลอดอยู่แล้วนะครับ ถ้าหากว่าบอกว่ามาจากเราเดี๋ยวเขาลดราคาให้นะทุกคนทักไปได้เลยครับ Line @richboy นะครับบนหน้าจอเลยครับมี address ด้วยนะทุกคนอย่าลืมนะครับ สวัสดีคนดูจาก YouTube แล้วก็จาก Facebook ด้วยนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 7 หรือวันที่ 6 เวลาตีหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นตรงกับวันอาทิตย์ เป็นมาตามนัดอยู่แล้วนะครับ ซึ่งวันอาทิตย์เนี่ย mini release จะมานะครับ และบนหน้าจอทางด้านขวานะครับ ทุกคนจะเห็นว่า FUT Birthday ได้ถูก add ผู้เล่นใหม่เข้ามา 3 คนนะครับ เป็นมาตินโอเดกาดโกเลโล แล้วก็รูเบนเวโซนะครับ เดี๋ยว 3 คนนี้เราจะไปดูในส่วนของ FUTBIN กันว่าดียังไงใส่เคมีอะไรดีนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ แล้วก็ ในส่วนของ quest นะครับ ก็มี SBC มาเป็นนักเตะใหม่คนหนึ่งด้วย นะ Ndombele นะครับ มาพร้อมกับโทเค็นที่ตั้งแต่ที่ 7 ใช่ไหม เป็นโทเค็น FUT Birthday ซึ่งเราต้องทำอยู่แล้วนะทุกคนย้ำว่าเราต้องทำอยู่แล้ว เพื่อนำไปแลกซอง นะมาเป็นเรอัลมาดริดเวลนะครับ ก็เดี๋ยวต้องมาลองจัดกันดูนะ ว่าจะยังไงใช้เคมี 75 rate รวม 80 แลกแค่ 1 คนนะครับลีกเดียวกันขั้นต่ำ 5 และพันประเทศไม่เกิน 3 แปลว่าต้องใส่ประเทศที่เหมือนกัน ซะส่วนมากนะครับ ก็ไปเล่นลาลิก้าประเทศเดียวกันอะไรแบบนี้นะ ต่อมา Ndombele ครับเป็นการเฉลิมฉลองที่เขาเคยติด FUT ที่ FIFA 18 นะครับ Birthday แทงกวยนะครับ อ่านแทงกายหรือแทงกวยก็ไม่รู้ Ndombele ครับ 5 star weak foot หรือเพิ่มเท้าเป็น 5 ดาวนั่นเอง รูปมาเร็วเลยนะครับ skill 4 เท้า 5 เลี้ยงสูงถึง 96 นะครับ ข้อเสียตัวนี้ยังคงเป็นเหมือนเดิมคือ work rate mid mid วิ่งขึ้นน้อย วิ่งลงน้อย วิ่งน้อยนั่นเอง เหมาะสำหรับกลาง 3 ดึงคึงหลอกทำเกมตรงกลางนะครับ แต่ ถามว่าน่าทำหรือเปล่า วิ่งผมว่ามันก็ทั่วๆไปนะครับ วิ่ง 80 คือทั่วๆไป แล้วก็ ยิงดีนะสำหรับกองกลางที่มี skill ยิงไซก้อยแล้วเท้า 5 ยิงดี จ่ายบอลดี เลี้ยงดีมากๆนะครับ พลังเกมรับก็ถือว่าถูไถ แต่ความอึด ไม่ดีนะครับสำหรับกลาง 80 81 ผมว่าไม่ค่อยดี แต่ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ เพราะว่ามัน stamina น้อยแต่มันก็วิ่งน้อยด้วย ก็อาจจะสองแง่สองง่าม แต่พอมาดูค่าทำ rate 83 84 86 85 รอดูอัปเดตต่อ FUTBIN เดี๋ยวเราไปดูเคมีกันดีกว่า ค่าทำซีดซัดซะด้วยนะครับ คือค่าทำแบบนี้ <laughs> แพงจังเลยอ่ะ EA มา ไปดูใน FUTBIN กันดีกว่าว่า4หนอเนี่ย น่าใช้ไหม ใส่เคมีอะไรนะครับ ขอดูซะหน่อยนะครับ Ndombele ก่อนเลยค่าทำยังไม่ปรากฏนะ แต่ว่า ไม่บอกก็รู้ว่าแพงแน่ๆนะครับ Ndombele นั้นเคยมีการ์ดดำมาแล้ว2รอบนะ ตอนเขา ยังค้าแข้งอยู่สเปอร์ตัวหนึ่งด้วย เอ๊ะแต่ไม่แน่ใจว่า ตอนย้ายมาแล้วหรือยัง speed เนี่ยก็ คือ ขนาดการ์ดดำเขา stamina แค่71อะล่าสุด stamina แค่74 EA จะ boost อันนี้อีกสัก3ไอ้สัก5สัก6ก็ไม่น่าเกลียดนะครับ แต่ว่า EA ไม่ boost จาก86มา90บวก stamina อ๋อแต่บวกให้7แล้วก็เยอะแล้วแหละ นะก็เยอะแล้ว แต่ว่า คือ stat มันดีมากเลยอะแต่ผมเซ็ง work rate กับ เซ็ง stamina มากที่เหลือผมว่าผมชอบหมดเลยนะ จ่ายดียิงได้วิ่งเนี่ยผมไม่ติดเลย เท้า5ผมติดตรง มันวิ่งน้อยความเร็วผมไม่ติดเลย ดูดีอะนะแต่ว่า เนี่ยมีคนเม้นบอกนะฝรั่งบอกว่ามัน overprice นะครับเพราะมันดูโหทุกคน นี่บอก Sabitzer level คือทุกภาคมันจะมีตัวที่ให้มาแพงเว่อร์ๆนะ คือ ในกองกลางฝรั่งเศสด้วยกันเนี่ยผมว่ามันมีทั้งเกวนดูซี่ที่รับดีกว่าวิ่งเร็วกว่ามีทั้งกอเกเล่ที่ราคาถูกกว่าและเงินไม่จมอึดกว่า มีอาอัวมีไม่รู้เหมือนกันมันมีตัวทดแทนได้เยอะมากจนคิดซะว่ามันไม่จำเป็นแน่ๆครับ นึกออกไหมมันไม่จำเป็นแน่ๆครับถ้าถามผมผมข้ามนะให้ผมแนะนำผมบอกเลยว่าไม่น่าทำนะครับ แพงเกินไปไม่อึดวิ่งน้อยนะ แล้วก็พลังเกมรับ ทุกคนก็รู้ว่าดู stream ผมมาพักใหญ่ๆผมก็บอกแล้วว่า ความเร็วในการจ็อกกี้ขึ้นอยู่กับ Defense Awareness และ Defense Awareness 75 แปลว่าจ็อกกี้ก็ไม่ได้เร็วมากถูกไหม ก็เดี๋ยวแชทใน Facebook เดี๋ยวผมไปอ่านนะครับผมขอนั่งวิเคราะห์ตัวกับคนดูไปก่อน มาต่อที่ขวัญใจปืนโตนะมาตินโอเดกาดมี skill ยิงไซก้อยมี flair นะครับแล้วก็เท้า5 skill 5เท้าจุดอ่อนของเขาแต่เท้าเขามา5แบบนี้ ดูดีมีระดับมากๆนะ status ที่บวกก็เรียกว่าบวกกันจุใจมากๆนะยิง บวกอย่างละ10กว่านะครับจ่ายบอลบวกเป็น9วิ่งเร็วบวกเป็น10เลี้ยงบอลที่ดีอยู่แล้วบวกเยอะมากแล้ว reaction ที่เป็นจุดอ่อนของเขากับ composure ของเขาเนี่ย บวก boost กระจุยนะครับ reaction บวก17 composure บวก12เยี่ยมมากๆความอึดเป็น88เลยอย่างนี้เขาเรียกว่า boost มาให้ใช้งานได้นะครับ boost มาให้ใช้งานได้เลี้ยงดีแบบนี้ใส่ hunter ไปให้เต็มเหนียวไปเลยครับยิงดีวิ่งเร็วเลี้ยงดีมากๆอึดแล้วก็จ่ายดีแน่นอนครับเท้าแบบนี้ มาติโนเดกานะทุกคนผมว่าตัวนี้เก่งแล้ว work rate ดีด้วยครับเป็น high mid ก็ แฟนอาร์เซนอลชอบอยู่แล้วนะครับ ชอบอยู่แล้ว แต่จะซื้อกันได้หรือเปล่า ราคาน่าจะไม่ใช่ย่อยๆนะครับ ราคาน่าจะไม่ใช่ย่อยๆแน่ ต่อครับกัวเรโลนะครับ ใบนี้ก็เป็นแบ็กอีกแล้วนะครับ แบ็ก แต่อย่าลืมว่ามันมีน้องจูดนะครับ ทุกคนหาตัวลิงก์น้องจูดฮุมเมลก็ลิงก์ไม่ได้ นีโก้ชูดก็เล่นยากเกินไป กัวเรโลนะครับ ลาเฟลกัวเรโลมาในแบบเท้า 5 แบบนี้ status ไม่รู้ผมจำ status นีโก้ชูดไม่ได้ แต่นีโก้ชูดเท้ามันไม่ดีนะครับ แล้วก็มันก็ไม่อึด กัวเรโลเนี่ย เท้า 5 นะครับ เท้า 5 stat แบบนี้ทุกคนก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะครับ ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก ผมว่า boost วิ่งมาช้าขนาดนี้ พลังความอึด boost ขนาดนี้ แล้ว boost เท้า ผมว่าไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ ใส่สมอเรือจบ 99 90 หาตัวลิงก์ง่ายๆเลยนะครับ หาตัวลิงก์ น้องจูดได้เลย ก็ ข้อเสียนะครับ Work Rate High Low เติมไป วิ่งเหยาะๆลงมา ตอนเติมซอยยิก ตอนลงวิ่งเหยาะๆบางทีอาจจะหัวร้อนกับเกมรับได้ ถ้าไม่บังคับเขาดีๆนะครับ ต่อไป รูเบน มิเกล นูเนส เวโซนะครับ ชื่อยาวไปไหน speed 84 ลาลิก้านะครับ กำลังจะบอกว่าแม่ตัวนี้เท้าเดิม 2 น่าจะแจ่มที่ไหนได้ไป boost skill move 5 ดาว <laughs> เอาเซนเตอร์ไปเอลาซิโก้หรือมันก็ boost ไม่ดีอ่ะนะไป boost skill 5 ดาวนะครับ แต่ถ้าไม่มองเรื่องเท้า stat ดีมาก boost วิ่งมา boost เกมรับมาเป็น 88 strength เยอะอึดใหญ่ใจได้ composure ก็ไม่ได้เร็วอะไรมากนะครับจ็อกกี้เร็วอยู่แล้ว 87 ใส่ shadow ไปก็ stat สมดุลดีนะครับ เสียอย่างเดียวไป boost ทำไมไป boost skill move ล่ะ นะโปรตุเกสอีกแล้วโปรตุเกสเหมือนจะเริ่มนอนมานะครับตอนนี้โปรตุเกสหลายตัวนะครับ คือ ราคาน่าจะไม่แพงมากครับเพราะว่าไป boost skill move อะนะทุกคน ก็ไอ้3ตัวนี้ผมว่าน่าสนใจที่สุดก็คงจะเป็นมาตินโอเดกาดอยู่แล้วนะ ถ้าใครได้ไปก็ ต้องลองเล่นซะหน่อยนะอาร์เซนอลก็ มีสมิธโลที่เท้า 5 ด้วยคู่กันไปน่าจะอินจัดๆราคาไม่ถูกอยู่แล้วนะครับ ราคาไม่ถูกอยู่แล้ว ถ้าไปดูในส่วนของ FUT Birthday ตอนนี้เนี่ยก็ จะเห็นราคาว่าคริสเตียโนโรนัลโดลงต่ำกว่า 5 ล้านที่เรียบร้อยแล้วหลุยส์โซเลสไปแตะที่จุด1ล้าน ทางฝั่งอารันอยู่ที่ 700,000 ต้นๆ พร้อมกับโทนี่โค้ดนะครับนูโน่เมนเดสค้างอยู่ที่ประมาณ 400,000 แจ็คกิดิตลงไปแตะแสนต้นแล้ว แล้วก็ มาตินโอเดกาดอะไรพวกนี้มันยังดูราคาไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็คงจะลงเรื่อยๆนะ เพราะมันเพิ่งมา ตอเรล่าดูจะคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับ ในราคาที่แค่ 20,000 อ่ะสายฟรีผมว่าต้องจัดมาเล่นอยู่นะครับ ที่เหลือก็ผมถามว่าอยากได้ใคร ก็คงจะอยากได้ โดซัวเหยินอารันนะโดเนี่ย ไอตัวนี้มันต่ำกว่า5 ล้านแล้วเพราะว่า status แหละนะครับผมมาซื้อโดตัวนี้มาตอนมัน panic โดตัวนี้ผมซื้อมาตอน4 ล้าน 8โดตัวนี้ก็กลับไป4 ล้าน 9ผมว่าคนรู้นะว่า โดตัวนี้มันเก่งกว่าอยู่แล้วนะครับเท้า5ไม่ใช่ประเด็น เท้า5เนี่ยแต่วิ่งช้าลง นะแล้วก็จ่ายบอลไม่ได้สนใจอะไรแต่ความอึดโดตัวนี้มันสามารถเล่นกลางรุกแล้วก็ไปไล่บี้วิ่งทั้งเกมได้เวลาใส่ engine จ่ายก็90กว่าแล้วความอึดเต็ม strength เยอะ strength ต่างกัน13ถูกไหม แล้วก็เรื่องการ balance เนี่ย ต่างกัน4เหมือนจะไม่เห็นผลนะครับแล้วเรื่องของ ball control บวก4ต่างกันก็มีผลนะครับ จับบอลแรก ball control กันจับบอลแรกจับบอลแรกเวลาเรายัดไปที่กองหน้าเนี่ยจับบอลนิ่งไม่นิ่งบอลแรกห่างตัวไม่ห่างตัวมันอยู่ที่ ball control สุดท้ายโดตัวนี้ก็ดีกว่าทุกอย่างยกเว้นเรื่องเท้านะครับเรื่องเท้าเลย ถ้า ต่างประเทศอ่ะเขาไม่หน่วงอ่ะเขาก็คงเล่นโดตัวเยียนี่แหละเพราะว่าเขาแต่งบอลได้เขาไม่ได้หน่วงอะไรไม่ได้เดือดร้อนมาก ถ้าใครอยากจะเสี่ยงเท้า5ก็ต้องไปโดตัวนี้แต่ผมว่า ผมก็ยังเชียร์โดเยียอยู่ดีนะครับเชียร์โดเยียอยู่ดีสำหรับผมนะ ก็ อัปเดตประมาณนี้สำหรับ YouTube เดี๋ยวผมขอไปคุยกับคนดูในไลฟ์ก่อนเจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณมากบ๊ายบาย